จากความเดิมตอนที่แล้วที่ไอดอลหนุ่มแกล้งให้นางเอกทำความสะอาดห้อง นางเอกรู้สึกเหนื่อยจนแทบทนไม่ไหว พ่อกับแม่ยังไม่เคยใช้งานเธอหนักขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรให้ไอดอลหนุ่มคนนั้นขัดใจกันแน่ แถมเขายังโพสต์ข้อความแซะเธอในเว่ยป๋ออีก เรียกเธอว่าป้า มีแฟนคลับของเขามาคอมเมนต์ต่อแถวกันยาวเหยียด เมื่อเห็นคอมเมนต์ที่ชมว่าโรงแรมของเธอดี นางเอกจึงนึกแผนบางอย่างออก นางเอกโพสต์ข้อความบอกแฟนคลับของไอดอลหนุ่มว่า ห้องพักที่โรงแรมของนางเอกทุกห้องนั้น มีสไตล์ที่เหมือนกับห้องของไอดอลหนุ่มเข้าพัก จึงทำให้มียอดจองเข้ามาในโรงแรมถล่มทลาย ถือว่านางเอกฉลาดที่ใช้ชื่อเสียงของไอดอลหนุ่มมาโปรโมทโรงแรมของเธอแบบฟรีๆ จากนั้นไม่นาน พี่ชายของไอดอลหนุ่มก็รู้เรื่องที่เขามาป่วนนางเอก จึงโทรมาต่อว่าเขา ไอดอลหนุ่มจึงบอกว่าเขาขอโทษเดี๋ยวเขาก็กลับบ้านแล้ว ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ก็เหมือนแค่พูดผ่านๆไป เพราะไม่นานเขาก็โทรหานางเอกนัดเธอไปทานข้าว บอกว่าเธอควรตอบแทนเขาที่เขาโฆษณาโรงแรมของเธอให้ฟรีๆ นางเอกจึงตอบตกลง น้องชายนางเอกก็เชียร์ เขาบอกว่ามีไอดอลมานัดนางเอกออกไปทานข้าวแบบนี้ นางเอกจะได้ลืมพระเอกได้สักที แต่นางเอกรู้ว่าไอดอลหนุ่มคงมีแผนบางอย่างแกล้งเธอแน่ๆ ด้านพระเอกเข้ามาหานางเอก แต่กลับไม่เจอเธอ แต่บังเอิญเจอน้องชายของเธอแทน น้องชายจึงบอกว่านางเอกไม่อยู่หรอก เธอไปเดทพระเอกไม่รีรอพูดจ้อ เขารีบไปที่ห้องอาหาร เห็นนางเอกกับไอดอลหนุ่มกำลังทานข้าวด้วยกัน พระเอกจึงคุยงานกับทนายความสาวไปด้วย จากนั้นเขาสั่งให้เธอไปสืบเรื่องของไอดอลหนุ่มมา ไอดอลหนุ่มมอบของขวัญให้นางเอกเป็นกระเป๋ารุ่น limited ที่เธอเคยอยากได้ แต่นางเอกไม่อยากได้มาแบบฟรีๆ เธอเลยจะโอนเงินให้เขา แต่พระเอกดันคิดว่าทั้งสองคน add WeChat กัน ระหว่างนั้นมีปาปารัสซี่กลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา ทำทีเป็นลูกค้า แต่กลับแอบถ่ายรูปของนางเอกกับไอดอลหนุ่ม ไอดอลหนุ่มเห็นพวกเขาจึงแกล้งทำเป็นใกล้ชิดกับนางเอก หวังให้พวกเขาถ่ายรูปไปลงข่าว พระเอกก็นึกหึงขึ้นมา ประจวบกับรู้ว่ามีคนถ่ายรูปนางเอก พระเอกเลยเข้าไปคว้าตัวนางเอก แล้วพาเธอออกไป ไม่สนแม้แต่สายโทรศัพท์ลูกค้าคนสำคัญที่โทรเข้ามา พระเอกพานางเอกไปแต่นางเอกกลับโวยวายใส่เขาว่าเขาเป็นอะไร พระเอกจึงบอกว่าเขากำลังช่วยเธออยู่ มีคนแอบถ่ายรูปเธอ แต่นางเอกไม่สนใจ เธอจะกลับไปเอากระเป๋า พระเอกบอกกระเป๋านั่นเดี๋ยวเขาชดใช้ให้เธอเอง นางเอกบอกว่าของเขาเธอไม่เอาหรอก ระหว่างนั้นก็มีสายโทรเข้ามาเรื่องงาน พระเอกบอกให้ปลายสายช่วยถ่วงเวลาไว้ให้เขาหน่อย นางเอกพูดกับพระเอกว่า ในเมื่อเขายุ่งขนาดนี้ก็ให้เขากลับไปทำงานซะ ในจังหวะที่เธอกำลังจะหนีไป พระเอกผลักนางเอกติดกับประตูลิฟต์ ถามเธอว่ากระเป๋าของไอดอลหนุ่มเธอเอา แต่ทำไมกระเป๋าของเขาเธอถึงไม่เอาล่ะ นางเอกยังไม่ได้คำตอบ แต่ระหว่างนั้นประตูลิฟต์อยู่ๆก็เปิด แรงโน้มถ่วงผลักคนทั้งสองเข้าไปในลิฟต์ พระเอกจูบหน้าผากนางเอกโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อผละออกจากกันพระเอกก็เห็นว่าพ่อของเขายืนอยู่ในลิฟต์ด้วย เหตุการณ์จึงดูกระอักกระอ่วนเป็นอย่างมาก พ่อถามว่าทั้งสองคนเป็นอะไรกัน จากนั้นพาพระเอกกับนางเอกไปคุยในห้องทำงาน พ่อต่อว่าพระเอกที่ผิดนัดลูกค้าคนสำคัญ และรู้ว่าที่พระเอกผิดนัดนั้นคงเป็นเพราะนางเอกใช่ไหม พ่อจึงสั่งปลดพระเอกออกจากบริษัท พระเอกจึงบอกว่าเขาจะกลับไปที่บริษัทแน่ๆ แล้วเขายังจะเอาสัญญาที่พ่ออยากได้กลับไปด้วย พ่อจึงให้เวลาพระเอก1 สัปดาห์ ให้เขาจัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยซะ ด้านไอดอลหนุ่มพระเอกมาหาเขาและขอคุยกับเขา พระเอกเอารูปในอดีตที่เขาเคยอ้วนมาขู่ บอกให้เขาไปจากโรงแรมนี้ซะ และอยู่ให้ห่างจากนางเอกด้วย ไม่อย่างนั้นพระเอกจะปล่อยรูปพวกนี้ รับรองว่าคู่แข่งของเขาจะต้องหัวเราะเยาะเขาที่เคยอ้วนแน่ๆ ไอดอลหนุ่มจึงเดาได้ทันทีว่าพระเอกคงชอบนางเอก ขณะเดียวกันนางเอกกำลังนั่งดูรูปถ่ายของเธอกับหลิน นึกถึงคำพูดของพ่อพระเอก ระหว่างนั้นเลขาสาวก็เอากระเป๋ารุ่น limited มาให้ โดยบอกว่าพระเอกเป็นคนฝากมา น้องชายนางเอกก็มาบอกนางเอกว่า เขาไปสืบเรื่องพระเอกมาแล้ว มีข่าวลือระหว่างพระเอกกับนางเอกจริงๆ ว่าพระเอกหลงนางเอกจนทำงานเสียหาย นางเอกปวดหัวทำไมชีวิตของเธอถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ พระเอกเองเขาก็ตัดสินใจว่าจะทำงานที่โรงแรมของนางเอกต่อ ถึงยังไงก็กลับไปที่บริษัทของพ่อไม่ได้อยู่แล้ว และเขาจะใช้โอกาสนี้ทำสัญญากับบริษัทที่พ่อต้องการให้ได้ พระเอกได้ข่าวว่า ประธานของบริษัทวีจีไปพักผ่อน เขาจึงเดาออกง่ายๆว่าไปที่ไหน โดยจะแบ่งกันออกตามหาสองคนกับทนายความสาว แต่ระหว่างนั้นทนายความสาวกลับปวดท้องขึ้นมาดื้อๆ มันคือแผนของเธอที่ได้รับคำสั่งมาเพื่อหยุดการร่วมมือกันของพระเอกกับบริษัทวีจี พระเอกพาเธอไปพักบนเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆ น้องชายนางเอกก็เดินมาเห็นพอดี จึงต่อว่าพระเอกและพาทนายความสาวไปโรงพยาบาล พระเอกเลยต้องไปตามหาประธานวีจีคนเดียว น้องชายนางเอกดูแลทนายความสาวอย่างดีมาก ช่วยเธอจ่ายเงินและยังนั่งรอคู่หมั้นของเธอเป็นเพื่อนด้วย ทนายความสาวจึงส่งข้อความหานางเอก บอกให้นางเอกไปตามหาประธานอูจีกับพระเอกหน่อย ถึงเธอจะทำงานให้กับลุงของพระเอก แต่เธอก็ยังเป็นห่วงพระเอกเหมือนกัน เนื่องจากผูกพันและทำงานด้วยกันมานาน คู่หมั้นของเธอนั้นเหมือนจะยุ่งอยู่กับงานตลอดเวลา เขามารับเธอที่หน้าโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็ไม่สามารถไปส่งเธอที่บ้านได้ เนื่องจากเขาต้องกลับไปทำงาน น้องชายของนางเอกจึงอาสาไปส่งทนายความสาวที่บ้านเอง ด้านพระเอกได้รับสายจากนางเอกว่าเธอจะไปตามหาประธานอุยจีกับเขา พระเอกกับนางเอกมาถึงอ่าวที่คิดว่าประธานอุยจีมาพัก แต่กลับถูกลูกน้องของเขาไล่ไปแล้วบอกว่าไม่อยากร่วมงานกับบริษัทของพระเอกแล้ว พระเอกกับนางเอกจึงต้องหาทางอื่นในการเข้าถึงตัวประธานอุยจี ระหว่างเดินตามหาทั้งสองคนเจอเด็กน้อยคนหนึ่งและกลัวว่าเธอจะได้รับอันตรายเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลกำลังขึ้นจึงบอกให้เธอกลับเข้าห้องพักแต่เธอกลับบอกว่าเธอกำลังตามหาตุ๊กตาตัวโปรดอยู่เด็กน้อยคนนั้นฉลาดมากเธอต่อปากต่อคำกับนางเอกขอบัตรประชาชนยืนยันตัวตนว่าพระเอกกับนางเอกเป็นคนดีจริงๆจากนั้นพระเอกกับนางเอกจึงพาเธอไปทานข้าวเธออยากเล่นพ่อแม่ลูกนางเอกก็ตามใจให้เธอเรียกพระเอกว่าพ่อส่วนนางเอกเป็นลูกสาวแต่เธอกลับบอกว่าพ่อไม่ค่อยอยู่บ้านงั้นให้พระเอกเป็นสามีของลูกสาวเธอก็แล้วกันนางเอกจึงหัวเราะออกมาพระเอกกับนางเอกจึงเล่นบทบาทเป็นแฟนกันและนางเอกก็พาแฟนมาแนะนำกับแม่ครั้งแรก ทั้งสองคนเล่นกับเด็กน้อยจนเธอหลับไปจึงพาเธอไปสถานีตำรวจแจ้งความตามหาพ่อแม่ตำรวจทักทายพระเอกกับนางเอกอย่างเป็นกันเองเนื่องจากเจอกันมาหลายครั้งแล้วจากนั้นไม่นานพี่เลี้ยงของสาวน้อยก็มารับตัวเธอไปพี่เลี้ยงเล่าว่าแม่ของเด็กน้อยเสียไปนานแล้วตอนนี้เธอเหลือเพียงพ่อเท่านั้นนางเอกสงสารเด็กน้อยมากตั้งใจจะเย็บตุ๊กตาตัวใหม่คล้ายกับตัวเดิมที่เธอทำหายให้โดยมีพระเอกคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาวันต่อมานางเอกเอาตุ๊กตามาให้เด็กน้อยโดยบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้มีคนเก็บได้เด็กน้อยดีใจมากเมื่อได้ตุ๊กตาคืนไม่นานพ่อของเด็กก็มาพ่อของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นประธานอุ๋ยจีที่พระเอกกำลังตามหาตัวอยู่นั่นเองเนื่องจากพระเอกกับนางเอกคอยดูแลลูกสาวของเขาเมื่อวานประธานจึงยอมคุยเรื่องสัญญากับพระเอกใหม่พระเอกกับนางเอกพาเด็กน้อยไปเที่ยวเล่นทั้งวันก่อนจะส่งเธอถึงบ้านนางเอกพาเด็กน้อยไปส่งในบ้านพระเอกก็ได้รับสายโทรศัพท์จากหมอประจำตัวของเขาหมอบอกพระเอกว่าหาวิธีรักษาพระเอกได้แล้วแต่มันมีความเสี่ยงสูงมากจนถึงขนาดพระเอกสามารถตายได้ พระเอกกลับมาคุยกับหมอแต่หมอเหมือนมีบางอย่างที่ปกปิดพระเอกอยู่การรักษาของพระเอกนั้นมีโอกาสสำเร็จเพียงแค่ 50% เท่านั้นหากพระเอกตายหลินก็จะเป็นคนที่รอดแต่ช่วงนี้หลินก็ไม่ได้โผล่ออกมาแล้วอาจเป็นเพราะว่าพระเอกไม่ได้ไปกระตุ้นความรู้สึกอะไรของหลิน วันต่อมาพระเอกให้นางเอกดูแผนโปรเจกต์ที่เขาทำในตอนนี้เจรจากับประธานอุ๋ยจีได้แล้วเขาก็ต้องกลับบริษัทของพ่อส่วนโรงแรมนั้นต้องมีคนบริหารต่อซึ่งก็คือนางเอกเธอควรศึกษาเรื่องพวกนี้เอาไว้แต่เมื่อเปิดเอกสารที่พระเอกให้มาไปหน้าต่อนางเอกก็เจอตั๋วเทศกาลดนตรีแจ๊สและบลูนานาชาติพระเอกถามนางเอกว่าคืนนี้เธอว่างไหมนางเอกถามเขากลับว่าจะพาเธอไปเดทเหรอแต่ยังไม่ได้คำตอบนางเอกก็พูดประโยคใหม่ขึ้นมาเธอพูดว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วเธอเคยชอบเขาแต่เมื่อเจอกันอีกครั้งการกระทำของพระเอกบอกนางเอกว่าเรื่องของเรามันจบไปตั้งแต่1 ปีที่แล้วแล้วนางเอกขอบคุณพระเอกที่ไม่รื้อโรงแรมของเธอและเมื่อวันก่อนที่เธอช่วยเขาไว้ก็ถือว่าเจ้ากัน ถูกนางเอกปฏิเสธพระเอกถึงกับไปไม่เป็นเขามองเห็นภาพหลินที่เยาะเย้ยเขาหลินบอกว่าคนที่นางเอกชอบก็คือหลินไม่ใช่พระเอก พระเอกจึงไปหาหมอประจำตัวอธิบายอาการที่ตัวเองเป็นให้หมอฟังหมอจึงบอกว่าพระเอกอกหักแล้วล่ะและหลินที่ว่าก็คงเป็นพระเอกที่จินตนาการเอาเองพระเอกไม่อยากยอมรับความจริงหมอบอกว่าพระเอกเป็นโรคไข้ใจถ้าอยากหายก็ลองไปสารภาพรักกับนางเอกตรงๆดูวันต่อมาน้องชายนางเอกคุยโทรศัพท์อยู่กับนางเอกและพูดถึงเรื่องที่แม่นางเอกกำลังจะแต่งงานแต่พระเอกที่เดินผ่านมาได้ยินดันคิดว่านางเอกจะแต่งเองเขาคิดกังวลเรื่องนี้ทั้งวันจนถึงขนาดทำงานไม่ได้ตัดสินใจไปร้านตัดชุดแต่งงานที่ได้ยินมาจากน้องชายนางเอกพระเอกเดินตามหานางเอกทั่วร้านเห็นเธออยู่ในชุดแต่งงานก็รู้สึกแปลกๆนางเอกได้ยินเสียงคนจึงนึกว่าพระเอกเป็นพนักงานร้านบอกให้เขาผูกเชือกด้านหลังให้เธอหน่อยเมื่อหันไปเห็นพระเอกนางเอกก็ถามเขาว่าเข้ามาทำไมพระเอกจึงแถว่านางเอกล่ะมาทำอะไรที่นี่นี่มันเวลางานนะ นางเอกบอกว่าเธอลาแล้วเห็นว่าสถานการณ์ดูไม่ดีคู่หมั้นของแม่นางเอกจึงเดินเข้ามาบอกว่าวันนี้นางเอกมาลองชุดแต่งงานแทนแม่ของเธอไม่คิดว่ามันจะส่งผลกระทบกับงานมากขนาดนี้พระเอกถึงกับเก้อทำหน้าไม่ถูกแต่ดันมีเรื่องที่บังเอิญไปมากกว่านั้นทั้งสองคนเจอคุณตำรวจที่มาลองชุดแต่งงานเหมือนกันคุณตำรวจนึกว่าพระเอกกับนางเอกจะแต่งงานกันจึงแสดงความยินดีแต่พระเอกกับนางเอกบอกว่าไม่ใช่ นางเอกนั้นไม่สนใจพระเอกอีกแล้วเธอหันไปยิ้มให้กับกระจกพูดว่าชุดแต่งงานชุดนี้เมื่อ1 ปีก่อนคือชุดในฝันของเธอเลยนางเอกนึกย้อนไปถึงช่วงเวลาที่เธออยู่กับหลินพระเอกกลับบอกว่าให้เธอเลิกคิดถึงเมื่อ1 ปีก่อนได้แล้วนางเอกคิดว่าพระเอกอยากลบความทรงจำเมื่อ1 ปีก่อนระหว่างเขากับเธอพระเอกกลับเดินเข้าไปหานางเอกแล้วบอกว่าเขาชอบเธอ นางเอกไม่เชื่อวันนี้เขาบอกชอบเธอพรุ่งนี้อาจไม่ใช่ก็ได้เธอเดาความรู้สึกของเขาไม่ออกพระเอกบอกนางเอกว่าเขามีเรื่องบางอย่างที่ลำบากใจบอกเธอไม่ได้นางเอกไม่เอาอีกแล้วเธอกลัวการเสียใจ ทั้งสองคนทะเลาะกันจนนางเอกวิ่งหนีพระเอกจึงรั้งเธอไว้ขอให้เธอฟังเขาให้จบก่อนพระเอกบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนใจไปมาและไม่ได้ว่างถึงขั้นปั่นหัวเธอเล่นแต่มันเป็นเพราะเขาความจำเสื่อมต่างหากนางเอกทำท่าไม่เชื่อพระเอกจึงตอกย้ำว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วเขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆไม่เชื่อเธอก็ลองไปดูประวัติการรักษาของเขาได้ พระเอกจับนางเอกเข้ามาจูบเขาขอโทษเธอในใจที่ต้องโกหกเธออีกแล้วเพราะเขาไม่อยากเสียเธอไปทั้งสองคนดูเหมือนจะคืนดีกันและกลับมารักกันอีกครั้งแต่ในระหว่างนั้นอยู่ๆพระเอกก็เกิดปวดหัวขึ้นมานางเอกตกใจประคองเขาไปพักที่เก้าอี้ก่อนที่เธอจะไปรินน้ำให้เขาแต่เมื่อนางเอกกลับมาพระเอกก็หายไปแล้วนางเอกเดินตามหาพระเอกจนได้ยินโนออกมาจากห้องห้องหนึ่งเป็นเพลงที่คุ้นเคย หลินกลับมาแล้วเมื่อเจอนางเอกหลินกับนางเอกก็รีบโผล่เข้ากอดกัน ตำรวจที่รู้จักพระเอกกับนางเอกก็เดินเข้ามาหาแล้วขอคุยกับนางเอกเพียงลำพังตำรวจพูดถึงเรื่องที่ครั้งหนึ่งเคยเจอพระเอกประสบอุบัติเหตุและพระเอกก็มีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายนางเอกตกใจแทบไม่เชื่อหูตัวเองจึงนำเรื่องนี้มาถามพระเอกในตอนนี้หลินครอบงำร่างพระเอกหลินจึงตอบไปว่าเขาไม่ได้คิดที่จะฆ่าตัวตายแต่วันนั้นเขาหานางเอกก็เลยขับรถไวไปหน่อยนางเอกยอมเชื่อและกลับไปเปลี่ยนชุด หลินจึงถือโอกาสนี้คุยกับพระเอกผ่านกระจกทั้งสองบุคลิกทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างบอกว่าตนรักนางเอกหลินเล่าอดีตของเขากับนางเอกให้พระเอกฟัง ก่อนที่นางเอกจะได้เจอกับหลินนั้นเธอตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจซึ่งถูกถ่ายทอดมาจากพ่อแต่เมื่อได้ฟังเพลงที่หลินแต่งแล้วกลับพบว่ามันทำให้จังหวะการเต้นหัวใจของนางเอกกลับมาเป็นปกติ นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้นางเอกตกหลุมรักหลิน หลินบอกว่าพระเอกก็คือตัวแทนของเขาเท่านั้นเวลาต่อมาหลินพานางเอกมาที่บ้านเขาให้นางเอกดูกระจกใบที่เขาใช้คุยกับพระเอกนางเอกกับหลินต่างฝ่ายต่างก็คลั่งรักกัน เมื่อนางเอกไปหลินจึงคุยกับพระเอกว่าพระเอกไม่ได้ชอบนางเอกหรอกก็แค่เหงาเท่านั้นหลินบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตเขายอมให้พระเอกได้ทุกอย่างแต่เรื่องนางเอกเขาไม่มีวันยอมเขาไม่ยอมให้พระเอกถลำลึกไปมากกว่านี้หรอกเพราะตั้งแต่ต้นจนจบคนที่นางเอกรักก็คือหลินแต่พระเอกไม่ยอมหลินจึงท้าแข่งหากใครได้กุญแจบ้านของนางเอกมาก่อนอีกฝ่ายจะต้องถอยทันทีพระเอกตกลงหลินจึงยอมคืนร่างให้พระเอก พระเอกตื่นขึ้นมาแล้วมั่นใจว่าหลินกลับมาแล้วจริงๆพระเอกนำเรื่องหลินมาปรึกษาหมอหมอหัวเราะที่พระเอกเสียจูบแรกไปจึงล้อเขาอยู่สักพักก่อนจะกลับมาเรื่องจริงจังหมอถามพระเอกว่าแน่ใจแล้วเหรอว่าจะกลับมาใช้ชีวิตกับหลินกันคนละวันในความเป็นจริงแล้วหลินไม่ควรปรากฏตัวมาตั้งแต่แรกพระเอกจึงบอกว่าในตอนนี้เขากับหลินมีเรื่องบางอย่างที่ต้องสะสางกันดังนั้นหลินจะหายไปไม่ได้ วันต่อมาพระเอกก็กลับไปเป็นหลินอีกครั้งหลินได้ยินตารางงานที่ทนายความสาวสาธยายให้ฟังเขาก็รู้สึกเซ็งถามเธอว่าตารางงานเยอะขนาดนี้เขาจะเอาเวลาไหนไปหาแฟนและเมื่อนางเอกโทรมาบอกว่าไม่สบายหลินก็ชิ่งงานทันทีเขารีบมาหานางเอกทั้งสองคนทักทายกันก่อนที่หลินจะจูบนางเอกบอกเธอว่าช่วยวัดอุณหภูมิให้นางเอกจึงบ่นอุบว่าทำแบบนี้อุณหภูมิของเธอยิ่งสูงกว่าเดิมอีกนางเอกกลัวว่าพระเอกจะติดไข้จากเธอจึงสวมแมสและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเธอเลี้ยงแมวขนของมันทำให้โพรงจมูกของเธออักเสบนางเอกบอกหลินว่าถ้าหากวันนี้เขาช่วยเธอเลี้ยงแมวก็จะดีมากเลยหลินตอบตกลงเขาช่วยนางเอกเก็บกวาดห้องและเก็บอึแมวนอกจากนี้ยังทำอาหารให้นางเอกด้วยจากนั้นหลินก็ตะล่อมขอกุญแจห้องของนางเอกแต่นางเอกไม่ยอมให้นางเอกบอกว่าวันนี้พระเอกดูแปลกๆเธอไม่ชินเลยอยากให้เขากลับไปเป็นประธานจอมเผด็จการเหมือนเดิมหลินถึงกับทำหน้าไม่ถูกรีบพาแมวนางเอกไปฉีดวัคซีน นางเอกนอนคิดมากทั้งคืน รู้สึกว่าพระเอกในวันนี้เหมือนกับหลินเมื่อ1 ปีที่แล้ว แต่เขาเป็นแบบนี้ เธอกลับรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ คืนนี้หลินก็นอนที่ห้องพักนางเอก แต่เขาได้นอนในห้องแมว เช้าวันต่อมาเขาก็กลับมาเป็นพระเอก เมื่อตื่นพระเอกตกใจที่แมวมานอนจ้องเขาอยู่ เขาไม่ค่อยชอบแมวเท่าไหร่จนถึงขั้นกลัวมัน นางเอกได้ยินเสียงโวยวายจึงเข้ามาดู พระเอกบอกให้เธอเอาแมวออกไป นางเอกจึงสวมแมสและอุ้มแมวขึ้นมา เธอนึกแปลกใจทั้งที่เมื่อวานเขายังชอบแมวอยู่เลย แล้ววันนี้เป็นอะไร โรคสมองเสื่อมของเขากำเริบอีกหรือเปล่า จากนั้นนางเอกก็อ้อนให้พระเอกทำโจ๊กข้าวฟ่างแบบเมื่อวานให้เธอหน่อย แต่พระเอกทำไม่เป็น เขาเลยต้มน้ำขิงให้เธอแทน แต่รสชาติของมันกลับกินไม่ได้เลย นางเอกบอกพระเอกว่าไม่เป็นไร แค่เขาเข้าครัวทำอาหารให้เธอกินแค่นี้เธอก็ดีใจมากแล้ว พระเอกเลยส่งนางเอกเข้านอน จากนั้นเขาไปประชุม โดยใช้ห้องรับแขกของบ้านนางเอกเป็นสถานที่ พนักงานจึงมาประชุมกันที่บ้านนางเอก เมื่อพนักงานรู้ว่านี่เป็นบ้านนางเอกก็ซุบซิบกัน เนื้อหาหลักในการประชุมวันนี้ คือการปรับแผนเรื่องการร่วมงานกันกับบริษัทวีจี จากนั้นไม่นานก็มีพนักงานใหม่มาสัมภาษณ์ คนคนนี้คือคนที่ลุงของพระเอกส่งมาเช่นกัน แต่พระเอกดันใช้ให้เขาไปทำอาหาร พระเอกใช้ให้ทนายความสาวนำอาหารไปให้นางเอกถึงห้อง นางเอกจึงถามว่าพระเอกเป็นคนทำหรอ ทนายความสาวบอกว่าไม่ใช่ พระเอกไม่เคยเข้าครัว นางเอกบอกว่าเมื่อวานพระเอกยังทำให้เธออยู่เลย ทนายความสาวก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี หลังเลิกประชุมพระเอกก็ยังคงทำงานต่อ นางเอกถามว่าเธอสามารถช่วยอะไรเขาได้ไหม พระเอกจึงมอบของบางอย่างให้นางเอก นางเอกตกใจของสำคัญขนาดนี้ทำไมถึงให้เธอ พระเอกบอกว่าหากในอนาคตการหารือกับวีจีเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา ของชิ้นนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการพลิกเกม นางเอกถามแล้วทำไมพระเอกถึงไม่เก็บไว้เองล่ะ พระเอกตอบว่าเขากลัวว่าถึงเวลาที่เกิดปัญหาเขาจะไม่อยู่นะสิ จากนั้นพระเอกก็เบี่ยงเบนประเด็นการพูดไปเรื่องอื่น ถามถึงอาการไข้ของนางเอก นางเอกจึงเบี่ยงตัวหลบ เธอบอกว่าเธอกลัวว่าพระเอกจะจูบเธอเหมือนเมื่อวาน ได้ยินพระเอกก็รู้สึกหึงขึ้นมา เพราะเมื่อวานคือหลินที่จูบนางเอก พระเอกจึงจับนางเอกมาจูบบ้าง นางเอกขืนตัวออกเพราะตอนนี้เธอป่วยอยู่ กลัวว่าเขาจะติดไข้จากเธอไปด้วย พระเอกเลยถือโอกาสอ้อนขอกุญแจบ้านนางเอก แต่นางเอกกลับบอกว่าไม่ให้ นอกจากนี้เขายังบอกเธออีกว่า ขอร้องเธอพรุ่งนี้อย่ามาเจอกับเขา นางเอกคิดว่าพระเอกจะบอกเลิก เธอเลยโมโหขึ้นมา พระเอกรีบแก้ตัวว่าไม่ใช่ พรุ่งนี้ห้ามเจอแต่มะรืนนี้เจอได้ พระเอกใช้อาการป่วยมาเป็นข้ออ้างบอกนางเอกว่า พรุ่งนี้เขาก็จะไปหาหมอ อาการไม่ค่อยคงที่มากๆ ต่อให้เขาอยากเจอเธอก็ห้ามเธอเจอเขาเด็ดขาด นางเอกถึงกับงงกับคำขอของพระเอก แต่เธอก็พยักหน้าตอบรับเขา ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 7-9 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า